ปสี่วันนี้ครูไม่อยู่ครูให้นักเรียนคูณในแบบเก่าแบบนี้นะนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ไว้สี่ข้อน่าจะไม่เสร็จนะต้องดู ส่วนแบบนี้เดี๋ยวครูไปสอนเองวันศุกร์นะ เป็นการคูณแบบตรงหลัก เดี๋ยวครูให้ดูข้อหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไม่เกินแม่สี่นะครับ เพราะพวกเราท่องสูตรคูณไม่ถึงแม่สี่ทำเลยสองร้อยสี่สิบสามใช้ไม้บรรทัดดีกว่า ฝากครูป้างดูด้วยนะครับสี่คนตรงหลักก็เริ่มจากข้างหลังไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับสามคูณห้าก็เป็นสิบห้าแบบนี้นะครับไม่ต้องทดนะสามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ สามคูณสี่สิบสอง สามคูณหกสิบแปด สามคูณเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับอ่าต่อไปก็คูณเลขสี่ก็เริ่มที่เลขสี่ สี่คูณห้ายี่สิบ สี่คูณศูนย์ ศูนย์ สี่คูณสี่สิบหก สี่คูณหกยี่สิบสี่ สี่คูณเก้าสามสิบหกต่อไปเหลือสอง สองคูณห้าสิบ สองคูณศูนย์ ศูนย์ สองคูณสี่แปด สองคูณหกสิบสองและสุดท้ายสองคูณเก้าสิบแปดเสร็จเรียบร้อยคือต่อไปก็หาผลรวมของที่คูณมาผลรวมเอาเป็นสีสีแดงห้าไม่มีใครบวกเลขหนึ่งตัวเล็กเอาไปบวกตัวใหญ่ข้างหน้าหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์หนึ่งเลขสองตัวเล็กเอาไปบวกสองเป็นสี่บวกศูนย์บวกศูนย์เป็นสี่ เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าสองตัวบวกกัน เป็นสอง บวกแปดเป็นสิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง ส่วนศูนย์ไปบวกต่อกับหกเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก เอาตัวทดไปบวกตัวหน้า ทดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ เอาศูนย์ไปบวกต่อทดหนึ่ง ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง ตอบสอง ทดหนึ่ง ตัวทดสองบวกสองตัวนี้เป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง เอาสองไปบวกทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ ทดหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามทดหนึ่ง ตัวทดหนึ่งบวกกับเลขหนึ่งตอบสอง คำตอบคือ ยี่สิบสามล้านสี่แสนสองหมื่นพันสี่ร้อยสิบห้านะครับ เสร็จแล้ว กลายเป็นงานนะครับ ข้อ A แปดร้อยห้าสิบหก คูณ สี่สิบสอง แล้วครูขีดเส้นให้เลย นี่ มีสองตัวก็สองบรรทัด อืม ต่อไปก็ B เก้าร้อยสิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ และสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสองข้อสุดท้าย บรรทัดพอไหมนี่ ข้อ C ไม่น่าพอ มันก็ตรงกลางแล้วกัน หกพันห้าร้อยแปดสิบสาม คูณ สองร้อยสี่สิบสาม เดี๋ยวบรรทัดไม่พอ อืมฮึข้อ D มองไม่เห็นพอไหมนี่ เก้าแปดหนึ่งคูณ สี่ สาม สอง ชึบ โอเค แค่นี้นะครับ ฝากด้วย ใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน สี่สิบ นาทีนะครับ โอเค ดีครับ